<laughs> เอาอะไรมาไม่คุ้มก่อน
กินไม่ทันมึงไง
อันนี้กินหมดแน่นะวิ โอ้โห หมดมาก สวัสดีครับของเรามุสลินวันนี้พามาอำเภอกันทราลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมากิน บุฟเฟ่ต์นะครับ ที่มีกุ้งมังกรไม่อั้น ชื่อว่าร้านลีน่าชาบูชินะครับ ครับเรามากินเมนู บุฟเฟ่ต์599 บาทนะครับมี ซาซิมิมีกุ้งมังกรตัว599ก็จะกินของเมนู199 299ได้ทั้งหมดเลยนะครับ น้ำจิ้มที่นี่จะมี2แบบนะครับ สติ๊กแบบนี้นะครับ เป็นซูชิวากิวนะครับ มากินกับพระเอก AV นะครับ ผลที่มาวันนี้นะครับทุกวันจันทร์จะมีเมนูพิเศษครับปูไข่ดองนะครับ โอ้โห ครับไข่นะครับ
ไม่เดือดทันทีอ่ะ
โอ้ไข่แบบเป็นปื้นๆเลยนะครับ อ้าวจัดไป โอ้โหทำไมพี่ดูดเก่งอย่างนี้ครับ
ผมชอบ
มันชอบปู
ใช่
ไม่ใช่หัวหินก็มีหอยนะครับผมหอยนางรมสุราษฎร์ครับผม อ้าว ดูตามที่พี่ถนัดครับผม สครับ โอ้คนบ้าอะไรดูดหอยโคตรเก่งอ่ะอันนี้เป็นลาวามากินะครับ โอ้โคตรน่ากินอ่ะอย่างเยิ้มๆอ่ะ
เทียบกับหน้า อืมใหญ่มาก
กินถาดเดียวคุ้มแล้วครับ ซาซิมินะครับกุ้งมังกร โอ้โหงงเลยครับเอาอะไรมาไม่คุ้ม ปูทะเล ครบเลยนะครับ
ชายแท้มากไม่ได้
กุ้งแม่น้ำนะครับ ผ่ามาให้เลยนะครับกินง่ายๆนะครับ นะครับ ใหญ่ๆเลยเต็มๆคำนะครับ โอ้หอยอบชีสนะครับ อันนี้กินหมดแน่นะวิ โอ้โห หมดมาก
ทะเล
อันนี้กินหมดถาดนี้ก็คุ้มแล้วครับ เกินคุ้มแล้ว
โอเค
<laughs> เอาอะไรมาไม่คุ้มก่อน
กินไม่ทันมึงไง
อิ่มยังเนี่ย
ฮะ
อิ่มยัง
ยังเลยได้อีกเยอะเลย
ต้องถาม
อันนี้กุ้งมังกรอีกไอ้เหี้ยกี่ตัวเนี่ย โอ้โห
ที่หนึ่ง
มีเป็นไอติมโคนจิ๋วนะครับ
ลูกก็แบบมาก
ค่าเสียหายวันนี้นะครับ มา 4 คน 2,552 บาทครับ
ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากมาตามก็กด Google Map มาเลยนะครับลีน่าชาบูชิ
เข้าทางลานหลักเมืองนะครับผม แล้วก็มาเรื่อยๆก็จะเจอร้านนะครับ ร้านจะอยู่ชั้น 2 นะครับลีน่าชาบูชิ